วันนี้นะคะหลีก็มาพร้อมกับเครื่องดื่มนะคะที่ทำให้คุณนะคะไม่ต้องเบื่อกับการดื่มน้ำเปล่าอีกต่อไปนะคะแล้วก็ยังให้คุณค่าในการบำรุงด้วยสวยแน่นอน เอส โอ พี ห้าพัน มิลลิกรัมนะคะตัวใหม่ล่าสุดจาก Max ยี่ห้อ Max เนี่ยนะคะมีความโด่งดังในเรื่องของ Maxx Gluta Collagen ที่เพิ่มความขาวอยู่แล้วนะคะใครที่กลัวว่าเฮ้ยกินแล้วเนี่ยตัวนี้ช่วยขาวไหมนะคะบอกเลยนะคะว่าสารสกัดเปปไทด์จากปลาแซลมอนเนี่ยนะคะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นนะคะให้การผลัดผิวเนี่ยดีขึ้นนะคะส่วนใครเนี่ยที่หมองคล้ำนะคะจากการอาบแดดหรือว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้กับงานอาบแดดนะคะซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยงานส่วนใหญ่เนี่ยงาน outdoor เยอะมากๆนะคะซึ่งหลีก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกแสงแดดนะคะทำร้ายนะคะซึ่งแสงแดดเนี่ยมีทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี เราเนี่ยทาครีมป้องกันแดดเนี่ยช่วยได้นะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามีการเพิ่มเกราะกำบังให้กับผิวจากภายในเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะคะ มีแซลมอน ovary peptide นะคะ ห้าพัน มิลลิกรัม มี hydrolyzed fish collagen นะคะ ก็คือเป็นคอลลาเจนจากปลาทะเลนะคะ ที่ละลายน้ำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือร่างกายเราดูดซึมได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีกลูตาไทโอนด้วย สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ใครที่จะต้องทานเสริมนะคะ กล่องนี้นะคะ กล่องเดียวเนี่ยก็คือให้คุณค่านะ ทั้งบำรุงซ่อมแซม ป้องกัน ปกป้องผิว แล้วก็ยังทำให้คุณขาวขึ้นด้วยนะคะ ช่วยบำรุงผิวนะคะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นการซ่อมแซมนะคะ ให้คุณค่าเนี่ยครบครันมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันนะคะ ป้องกันยังไงนะคะ ป้องกันไม่ให้เกิดความชรานะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยกระตุ้นให้เกิดการสร้าง growth hormone นะคะ ซึ่ง growth hormone เนี่ยทำให้ผิวพรรณผ่องใสนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้พวกริ้วรอยนะคะ รอยคล้ำใต้ตาเนี่ยลดลงนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังช่วยในเรื่องของความโทรมนะคะ ปกติเนี่ยคนเราเนี่ยสดใสได้ด้วยเครื่องสำอางใช่ไหมคะ แต่ว่าการที่จะสวยใสจากภายในเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่ว่ามันได้จากการบำรุงและการพักผ่อนที่เพียงพอ ทานง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่เปิดซองนะคะ แล้วก็ชงดื่มกับน้ำนะคะ ทานง่ายๆนะคะ ในยามที่เราพักผ่อนนะคะ แต่ถ้ายังไงนะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะกับ ตัวนี้ค่ะ เอส โอ พี ห้าพัน Salmon Ovary Peptide ค่ะ จาก Max นะคะ บ๊ายบายค่ะ